นักดาบมือหนึ่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโรโรโนอาโซโล แม็คแคนยู แบทไพเรต
ชายที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสมากในภาพยนตร์วันพีชก็หนีไม่พ้นนักดาบอันดับหนึ่งของกลุ่มหมวกฟาง มีนามว่าโรโรโนอาโซโลคนที่รับบทแสดงเป็นโรโรโนอาโซโลนั้น เขามีชื่อว่า แม็ค แคนยูอาราตะแม็คแคนยูอาราตะนะครับเดิมทีนะครับเขาเกิดที่ประเทศนครลอสแอนเจลิสแน่นอนครับเขาเป็นลูกครึ่งจากอเมริกาและญี่ปุ่น แล้วที่เขามีบทบาททางด้านการแสดงต่างๆนั้นก็คือพ่อของเขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ในวงการภาพยนตร์อยู่แล้วครับพ่อของเขาเป็นทั้งนักแสดงเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนที่ชอบศิลปะ การต่อสู้ฉะนั้นแม็คแคนยูได้รับอิทธิพลจากพ่อตรงนั้นมาครับผม แล้วแต่ว่าแม็คแคนยูนั้น มีผลงานมากมาย มีผลงานเรื่องหนึ่งครับที่เล่นเกี่ยวกับฮอลลีวูดนั่นก็คือ Pacific Rim แต่ว่าเขาสนใจทางด้าน สายการแสดงทางประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นการท้าทายและเขาก็จะได้รู้ด้วยว่า ต้นกำเนิดของเขาเป็นอย่างไรแต่ว่าชื่อแม็คแคนยูนะครับพ่อของเขาเป็นคนตั้งให้ แฟนคลับของโรโรอาโซโลก็คือแฟนคลับแม็คแคนยูนั้น เขาก็ได้ พรรณนาต่างๆว่าชื่อของเขานี่แม็คแคนยูเนี่ยแปลความหมายออกมาก็เหมือนกับว่าผู้ที่ถึงดาบที่แท้จริงทำให้แฟนคลับต่างพิจารณาว่าเขาเกิดมาเพื่อรับบทเป็นโซโลของวันพีชนั่นเองครับผม แม็คแคนยูนะครับบทละครหรือภาพยนตร์ที่แสดงมาหลายเรื่องมากกว่าจะก้าวเข้ามาถึงขั้นนี้แต่ผมจะหยิบเรื่องที่มัน ดังๆแล้วก็เรื่องที่พอ มีชื่อเสียงที่เราเริ่มรู้จักกันนะครับผมก็เริ่มต้นนั่นคือเรื่อง ที่เราพอได้ยินกันครับโจโจ้ล่าฆ่าศตวรรษก็แสดงเป็นโรคุยสึแล้วก็ตามมาเป็นฟูลเมทัลอัลฟาเบตแล้วก็ซามูไรเฮจอเล่นเป็นเอนิชิครับผมแล้วหลังจากนั้นก่อนที่จะมาเล่นเกี่ยวกับวันพีชเขาก็เล่นเรื่องไม่นานเองครับเรื่องเซนเซย่าเซนออฟโซดิแอค จากนั้นก็มาพีคที่สุดก็คือเรื่องวันพีชที่เขาได้รับบทเป็นโรโรอาโซโล แน่นอนครับว่า แม็คแคนยูนั้นรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา แน่นอนครับเป็นที่คลั่งไคล้ ในช่วงเวลานี้นะครับผมแม็คแคนยูค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงน่าจะมีชื่อเสียงมากกว่าลูฟี่นะช่วงนี้ เอ๊ะ มี ปีศาจจู่โจมตีในเรือของผมละ ฟังผมอีกนิดนึงครับใกล้จบนะครับผม แม็คเคนยูราตะนั้นคือว่าเขาตอนนี้ได้เป็นคุณพ่อคนแล้วนะครับผมมีแฟนในวงการบันเทิงนะอันนี้ข่าวลือนะแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยว่าคนไหนคือใครเขายังเก็บเงียบไว้อยู่ลูกสาวเขาเพิ่งคลอดมันที่ไม่นานนี้เองเดือนสิงหานี่เองนะครับก็ยินดีนะครับกับแม็คเคนยูนะครับผมใครที่ชอบผลงานของแม็คเคนยูก็ไปติดตามค้นหาเรื่องราวได้นะครับว่าเขา แสดงถูกใจอย่างไรส่วนวันพีชที่ตอนนี้ก็คือก็ไปละ8 ตอนแล้วก็ยังมีเสียงเรียกร้องซีซั่น2เกิดขึ้นมารับรองครับไม่ผิดหวังครับผม ขอบคุณมากครับที่ฟังจากตัวนี้แต่ว่า ผมคิดแล้วว่า สัตว์ประหลาดมันใกล้ตัวผมแล้ว เอาละได้เวลาสั่งกับมันสักที แล้วสิบเวทมนต์
กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อที่จะรับชมข่าวสารได้ก่อนใคร เป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ